それでもきっと間違っていないよね。私たちのストーリー、未来のほんの一部が見えなくて Give up, never give up 繰り返し Try 磨かれるさ。
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการทำการเบลอภาพหรือเบลอคลิปวิดีโอ นะครับ แล้วก็การซูมเข้าซูมออกของตัวอักษรนะครับ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูกัน นะครับ อย่างที่เห็นไปนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรมากครับ ก่อนแรกอันดับแรกนะครับ เราต้องมีภาพหรือคลิปวิดีโอก่อนนะครับ ในนี้ผมขอสมมติเป็นภาพแล้วกัน นะครับ ก่อนนี้ก็ add ภาพมา สมมติภาพนี้ นะครับ หรือจะเป็นคลิปวิดีโอก็ได้นะครับ ก็คือมันก็เหมือนกันนั่นแหละ นะครับ ก่อนอันดับแรกนะครับ ต้องมีภาพ นะ หรือ ใครจะเอาเพลงมาด้วยก็ได้ครับ แบบเมื่อกี้ใครมีเสียงเพลงอะไรก็ตัดเข้ามาใส่นะครับ หาช่วงที่มันเหมาะๆนะครับ มาตอนแรก การเบลอภาพนะครับ เราต้องใส่เอฟเฟกต์ก่อนนะครับ เอฟเฟกต์ชื่อว่า Gaussian Blur อันนี้นะครับ แล้วก็เลือก Soft Blur แล้วแต่คนนะว่าจะเลือกอันไหนนะครับ แต่ผมเลือก Soft Blur นะครับ ก็ลากเข้ามาใส่เลย ปั๊บอย่างที่เห็นนะครับว่าภาพมันจะเบลอ นะครับผม แต่ว่า จากที่เห็นในคลิปไปเมื่อกี้ นะครับ ก็คือช่วงแรกที่เราเห็นเนี่ย เห็นไหมครับว่าตอนแรกภาพยังชัดอยู่แล้วต่อมามันก็จะค่อยๆ เบลอนะครับ แล้วก็กลับมาชัดอีกครั้งหนึ่ง โอเค ผมจะสอนการเบลอภาพตรงนี้ก่อนนะครับ มาอันดับแรก หลังจากที่เราเลือกเอฟเฟกต์เสร็จใช่ไหมครับ ไม่ต้องปิดหน้านั้นนะครับ ถ้าใครปิดไปก็กดตรงนี้นะครับ ตรงมุมขวาล่างของคลิป Event FX นะครับ คลิกขึ้นมา โอเค ตรงนี้ใครจะปรับเพิ่มก็ได้ฮะ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นเบอร์ข้าง นี่ก็เบอร์ขึ้นนะครับ เอาที่มันตั้งค่ามานี่แหละดีแหละ นะฮะ 0.0200 โอเค อันนี้คือ soft blur นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้กดที่ รูปนาฬิกานะครับ ข้างๆตัวเลขนะครับ ทั้งสองอันเลย นะครับ ตรงนี้ คือ layer ครับ นะ ใครที่ รู้จัก ใครที่เคยใช้ Flash Player นะฮะจะรู้จักเป็นอย่างดีหรือใช้โปรแกรม Sony Vegas จน เรียกว่าอะไรใช้บ่อยๆนะจะรู้ นะครับผมตรงนี้ผมจะไม่สอนอะไรมากเพราะอาจจะรู้กันแล้วนะครับ ตรงนี้ ตรงแรก นะครับ ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของคลิปใช่ไหมครับ ก็ตั้งค่าตรงนี้ให้เป็นศูนย์ให้หมดครับคือยังไม่เบลอนั่นเอง พอ ตรงคลิปนะครับแล้วก็ขยับมาจนถึงจุดที่เราต้องการให้มันเบลอนะครับสมมุติผ่านไปประมาณสัก สักกี่วิดี โอ เค ผ่านไปประมาณสัก2 วิแล้วกันเอ๊ะ2 วินะครับ ปึ๊บ อ๋อ ถ้าใครเลื่อนตรงนี้แล้ว ส่วนในวิดีโออีเวนต์มันไม่ตามนะให้กดให้ติ๊กให้กดที่ตรงนี้ก่อนครับรูปตัว i นะครับ มันก็ทำการ sync หน้าจอกับตรงนี้นะให้มันขยับพร้อมกัน เราเลือกที่2 วินะครับ หลังจากนั้นก็ ตั้งค่าให้มันเหมือนเดิมนะครับคือค่าที่เราต้องการ 2.4 นะครับ กด enter โอเคหลังจากนั้นก็ลองไปดูกันเลยครับ สังเกตนะครับว่าภาพมันจะค่อยเบลอขึ้นนะครับ ถ้าสมมุติเราต้องการนานกว่านี้ก็ปรับ ลากตรงที่มันยาวหน่อยเป็น4 วิแล้วกัน นานๆหน่อย จะค่อยๆเบลอนะครับหลักการเดียวกันครับถ้าต้องการให้ภาพมันค่อยๆเบลอกลับนะครับก็แค่ แล้วก็แค่ ไปยังจุดที่เราต้องการให้มันภาพเบลอกลับนะสักประมาณสัก7 วิแล้วกัน7 วิกว่าๆนะครับก็ตั้งค่าตรงนี้ให้เป็น0นะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับต้อง คือถ้าเกิดเราปรับตรงนี้เป็น0เลยเนี่ย ภาพมันจะแบบว่าเราจะอยากให้มันเบลอตลอดเนี่ยเบลอแบบเบลอตลอดจนพอถึงจุดนึงปุ๊บมันก็หายเบลอไปเลยนะครับไม่ใช่แบบค่อยๆหายเบลออย่างนี้ นะครับถ้าเราต้องการแบบนั้นก็กดตั้งค่าใหม่ครับ สักครู่นะครับ โอเคเดี๋ยวกันเมื่อกี้ผมตั้งไว้ที่7 วิใช่ไหมครับ ก่อนอื่นเราต้อง เพิ่มจุดเพิ่มนะครับ สักครู่นะ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ เราต้องบวกจุดเพิ่มนะครับให้เป็นค่าเดิมนะก็คือ ค่าเหมือนจุดนี้นะครับก็คือ 0.200 ให้มันเบลอเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลื่อนไปจุด ที่เราต้องการให้ภาพตรงนั้นหายเบลอทันทีนะครับก็คือ7วิใช่ไหมครับ ประมาณนี้แล้วก็เพิ่มอีกจุดหนึ่งครับก็ปรับตรงนี้ให้สุดหมดให้ภาพเป็นปกตินะครับ ที่เห็นนะฮะ แล้วก็มาดูกัน เบลอนะครับ ก็หายเบลอเลยนะครับ ทำไมถึงต้องเพิ่มจุดนะครับถ้าถามอย่างนี้ ก็คือสมมุติถ้าเกิดเราไม่มีจุดนี้เนี่ยเราเลื่อนจุดออกไปเนี่ย สังเกตนะครับว่าภาพ ดูสังเกตที่จอนะครับ เนี่ยว่าภาพมันจะค่อยๆหายเบลอคือเราต้องการให้มันแบบมาถึงจุดนึงปุ๊บมันหายเบลอเลยไงแล้วก็แค่เพิ่มจุดที่มีค่าเท่าเดิมเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ฟึบหายเบลอเลยนะครับผม โอเค จบเรื่องการเบลอภาพไปนะครับต่อมาการซูมตัวอักษรนะครับเหมือนที่เห็นในคลิปตัวอย่างไป นะครับผม ก็ ก่อนอื่นนะครับ ต้องเพิ่มแท็กวิดีโอก่อนนะครับคลิกขวาเลือก insert video tag นะครับหรือกดคีย์ลัด Ctrl Shift Q นะครับ โอเคหลังจากนั้นนะครับก็ ทำการเพิ่มแท็กตัวอักษรนะครับ มาที่ Media Generator ครับแล้วก็ สักครู่นะครับผมจำไม่ค่อยได้ โอเค แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ Sony นะครับ แล้วก็เลือก อะไร Rejaxi Tag อะไรสักอย่างเนี่ยครับมาแล้วก็เลือก Soft Shadow นะครับ ปั๊บ ทำไมถ้าถามว่าทำไมถึงเลือก Soft Shadow นะครับเพราะว่าสังเกตนะครับว่าที่ text เนี่ยมันจะมีเงาอยู่ด้านหลังนะครับทำให้เห็นตัวอักษรชัดขึ้นแล้วก็ดูสวยด้วยนะครับแล้วแต่ว่าใครจะใช้เลยก็ได้ครับจะใช้ ไอ้นี่ไอ้นู่นนี่แล้วแต่คนครับถ้าชอบอันไหนก็เลือกอันนั้นแล้วกัน มา สมมุติเราได้มาแล้ว เราจะพิมพ์ว่า simple text นี้แหละ simple text นะครับ เราต้องการ ให้ภาพมัน ขึ้นมาตอนที่ภาพเบลอนะครับ ซูมตอนภาพเบลอนั่นแหละ สมมติประมาณสัก ช่วงนี้แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นก็กดที่ ปุ่มตรงนี้นะครับ Event Pan Crop นะครับ ก็คืออันตรงกลางที่รูปเหมือน crop นะฮะ เครื่องมือ crop นั่นเอง คลิกเข้าไป มันก็จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ โอเค หลักการเดียวกันครับ เหมือนกับการเบลอภาพนั่นแหละ ก็คือจะมีเรื่องของ อะไรนะ layer นะครับ เข้ามาเกี่ยวข้อง อันดับแรกเราต้องการให้มันซูมเข้ามาไหมแบบปึ๊บนะสังเกตที่จอนะครับ มันต้องการให้มันซูม ตอนแรกให้มันใหญ่ๆอย่างนี้ก่อนใช่ไหมครับ ก็ค่อยๆอย่างนี้มา ก็หายไปใช่ไหมครับ อันดับแรกครับ ตรงจุดแรกเลยนะ แล้วก็แค่ซูมให้มันแบบ ที่เราต้องการที่เราแบบใหญ่ที่สุดนะฮะ หรือที่เราต้องการประมาณนี้ จุดที่2ครับ ประมาณสัก3 วิแล้วกัน ก็ปรับให้มัน ใหญ่ใหญ่เท่าแบบปกตินะครับ หลังจากนั้นมา สังเกตกัน ปั๊บ เห็นไหมครับว่าภาพจะค่อยๆซูมออกมา ปึ๊บ แต่ว่ามันยังไม่เร็วพอ นะครับ ถ้าเราต้องการให้เร็วกว่านี้ก็ ลากจุดเข้ามาใกล้กว่านี้ครับ ประมาณนี้ กำลังดีนะครับ แต่ว่าอีกหน่อยแล้วกัน โอเค นะครับ ผมจะเพิ่มจุดแรกให้มันนี่กว่านี้นะ โอเค แต่ว่าเราก็จะทำแบบ ถ้าสมมุติเราได้อย่างเงี้ยแล้วแบบคือแบบ มันหยุดนิ่งไปเราอยากให้มันแบบค่อยๆถอยหลังไปแล้วก็หายไป นะครับ แล้วก็มาที่จุดต่อไปครับ ที่เราต้องการก็ประมาณสักนานนานหน่อยนะฮะ ประมาณตรงนี้แล้วกัน นะครับ เพื่อให้มันขยายออกไปนะ ให้มันค่อยๆหายไปประมาณนี้ ลองเล่นดู ฟื้เร็วไปนะครับ เร็วไป เร็วไปก็ ย่อหน่อย เดี๋ยวก่อนนะฮะ เอ้ย ผมทำผิด แล้วก็ถ้าเกิดมันเร็วไปก็ขยายจุดนะ สังเกตนะมันจะค่อยๆ ฟื้สโลว์ค่อยๆถอยไปนะครับ หรือถ้ามันยังเร็วอยู่ก็ ขยายมันใหญ่หน่อย เล็กลงหน่อยนะครับ ฟื้โอเคกำลังดีนะครับ ฟึบ แล้วทีเราต้องการแบบ ให้ถอยแล้วก็หายไปเลย นะฮะก็ตัวอักษรนี้ก็หายไปเลย ก็ ปรับสักหน่อยนะครับ มาที่ก็เลือกจุดต่อไปครับ ประมาณนี้ ก็ทำให้มันใหญ่ จนให้มันเล็กที่สุดอะนะฮะ ประมาณนี้ลองเล่นดูก่อนนะ ต้องเร็วกว่านี้นะ โอเคกำลังดี นะฮะ จะเร็วกว่านี้หน่อยก็ได้แล้วแต่คนนะครับ ฟึบ เสร็จ ตรงนี้แล้วก็อย่าลืมหด ตัว Object นี้ให้เท่ากับตอนที่คลิปจบด้วยนะฮะ ที่สุดของไอ้นี่เนี่ยแหละที่สุดของตัวอักษร กำลังโอเคนะครับสังเกตว่า ตัวอักษรมันหายไปดื้อๆเลยนะครับคือมันไม่ smooth นั่นแหละ ก็ให้ทำการ คลิกค้างตรงมุมขวาบนของ Object นะครับ ก็ลากเข้ามา มันจะเป็นการ เห็นไหมครับว่าตัวอักษรจะค่อยๆหายไปคือมันไม่ได้หายไปทันทีนะครับ ถ้ามันช้าไปก็ปักขึ้นมาหน่อยให้ ฟึบ smooth ขึ้นนะครับดู smooth ขึ้น โอเคนะครับถ้ายังไม่พอใจเรื่องความเร็วก็ปรับ เอาเองนะครับ โอเคผมปรับให้มัน นี่หน่อย โอเค ฟึบนะครับ ได้แล้ว นะสำหรับ การเบลอภาพแล้วก็การซูมเข้าหรือซูมออกตัวอักษรนะครับ ฟึบ แล้วก็ถ้ามีเพลงจะดีมากนะครับเพลงประกอบ นะครับสมมติผมลองใส่เพลง สักครู่นะครับ สมมุติคุณเอาเพลงมาเนี่ย แล้วเสียงเพลงมันติดอยู่กับคลิปอย่างเงี้ย คือเราต้องการแยกเสียงออกจากคลิปไงคือ ถ้าจะแยกเสียงออกจากคลิปนะครับ ให้ติ๊กที่คำสั่งนี้ครับ นี้ติ๊กเข้าไปมันจะทำการแยก ตัวคลิปกับตัวเสียงแยกออกจากกันนะครับหลังจากนั้นก็ได้แล้วก็ลบตัวคลิปไป เราต้องการแค่เสียงนะครับแล้วก็จากนั้นก็กดกลับมาเหมือนเดิม โอเค เรามาลองดูนะครับสมมติผมใส่เพลงนี้ไป โอเค นะครับอย่างที่เห็น นะฮะ พอสิ้นสุดคลิปก็ ตัดส่วนที่ไม่ใช้ออกไป หรือหดคลิปเอาก็ได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าภาพหรือเสียงเนี่ยมันแบบคือมันตัดจบไปดื้อๆนะครับ ก็ทำการเหมือนกันครับ เฟดเอามันออกมาฮะ ถ้าต้องการเยอะหน่อยก็ปึ๊บ อย่างที่เห็นนะครับ โอเคครับ ไอ้ที่เรื่องที่ผมสอนนะ สามารถนำไปต่อยอดได้อีกนะครับ ก็คืออาจจะใส่ พวก action เข้าไปได้นะครับ ขอโทษด้วยนะครับ เมื่อกี้โปรแกรมผม stop working ไปนะครับ ก็หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรครับ นะคุณสามารถนำความรู้นี้ไปต่อยอดได้นะครับ ก็คือไม่ใช่แค่ซูมเข้าซูมออก หรือจะเป็นเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา นะครับผมก็มีแค่นี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ